สบายดีพี่น้องเนาะวันนี้ชาปุนาสิพาขุดจิหล่อ
สบายดีพี่น้องพบกันแล้วกับสองน้องเดือนเนาะพี่น้อง
เออ สองน้องเดือนคือเก่าคือเดิมแหละพี่น้องเอ้ย
เมื่อนี้แม่น้องเดือนสิพาหาคุดจิโร่พี่น้องเอ้ย น้องเดือนกูได้มานำ
อากาศอันนั้น
อากาศร้อนร้อน ตอนชี้คำคำ
<coughs>
มาคุดแถวใกล้ๆเที่ยงค่ะเลยพี่น้องเอ้ยแถวตะกร้า
เออ จะคิดว่าอีหยังแล้วลืมละ ว่าเอาซะซะ ว่าน้ำดอก
ขุดน้องเดือนมา น้องเดือนถือเกิบแล้วลูกเด้อ
อยู่แถวหัวเทียงบ่เป็นหัวเทียงเนาะอันข้างเทียงเลยเนาะ
แม่
นี่พิวเบิ่งถ่ายทางนี้มันจะเห็นตะกร้าเขียวๆ แบบวิวดีๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งกับแบบ
จิโร่
สบายหูสบายตาแบบมันเขียว ใช้จิโร่นะ
บ่แม่นว่าแนมมาเห็นซับปุ้ยเห็นแต่แขวแล้วพี่น้องเอ้ยดำขลือเรือแต่เห็นแต่แขวค่ะ
นี่ใช้จิโร่นะ บ่ อืม
จิโร่พี่น้อง
เนี่ยหากระไดจิโร่ตัวเดียวกับทำถามมาอ้างพี่น้องเอ้ยเป็นลัง
นายโตแล้ว
เป็นลังกล่องกับบ่าวบุญเพ่งอ่ะแล้วขุดให้เพิ่นกิน
อืม คือพี่น้องเอ้ยคือลาย
หน้ากล้องเพิ่นก็ทำท่าแล้วเพิ่นสิได้ตัวหนึ่ง
อืม
เบิ่งวิธีการขุดอันนี้ใช้ก่อควยจิหลอดนะให้เบิ่งหน่อยเด้อ
คุณเลยเด้นี่ห้องมัน
ขุดแล้วบ่ มันอยากเบิ่งนะหูมัน
บ่าวบุญเพ็งก็บอกคืออะไรพี่น้องเอ้ย คุดจิรอก็บ่เป็นบ่าวบุญเพ็งนั่น
โธ่แข่งกันบ่ แข่งกันบ่ขุดจิหลอแข่งกัน
ลองเบิ้ง ลองเบิ้งให้ไผสิว่า
เออ
มา
เดือน เดือนไปเอาเสียงมาพอดูลูกผู้ เอาเสียงประมวยมาพอไป
สบายดีปะลุงก็ลุง
สวัสดีป้าลุงฝากติดตามช่องน้องเดือนแน่เด้อขอพาพูดนะ
เออไป เอาเสียงมาพอเด้อพอขุดจิโร่แข่งกับแม่มึงมา
พี่น้องตัวนี้ใหญ่อันนี้พี่น้อง
ไม่ใช่
ป๊าด
โอ้ยขาวอยู่บ่เบิ้ง เออขาวอยู่พี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่อันนี้
อืม ไป หาคุ้ย มันได้สองคุ้ยบ่นี่ขุดแข่งกัน
อืม
ไผเอ็นไผเอ็นขุดแล้วกำลังดีดหูบ่เอาบ่
ลองเบิ้ง
ดีดหู <laughs> เออ
ดีก็ดี
เฮาได้เกมมาเล่นแล้วพี่น้องขุดจิโร่ไฟเอ็นไฟขุดถึงก่อนมันได้ดีดหู
ควร
เออ มา เฮาได้กิจกรรมเฮาได้แบบเกมมาเล่นแล้วบัดนี้ หาได้ไหมล่ะนางแคนดี้หาอันคอยจิรอแล้วลูก
น้องแค่นี้สบายดีปะลุงดูลูก
สบายดีป่าลุง
ฝากติดตามช่องน้องเดือนหน่อยเด้อสิ
เออ
สติดตามช่องน้องเดือนเด้อ
ลูก <laughs> ความเป็นลังใส่พี่น้องเอ้ยทำทายยิง
<laughs> เออ เพิ่นหาโคจิรอให้เด้ หาโคจิรอ หาหาบัดนี้ลูก เดี๋ยวเห็นนี่ใช้โคจิรอนะเบิ่ง
ควายน้อย
ฮะ
เป็นควายน้อยบีควายมัน
มามา
ใจ
ครึ่งแล้วบ่
พี่ควายยี่หรอ
มาแข่งเฮาสิมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าไผสิเป็นมืออาชีพกว่ากันเนาะระหว่าง บุญเพ็ง วี เอส ปุ๋ยนา
พี่หรอพี่พี่พี่
ไผสิครองแชมป์
ย้อย
ไผแพ้มันถึกดีทูเนาะ
แม่
อืมเอาหูแดงโหลดโลด
เห็นจะคุยเลย
ยังบ่เห็น
เห็นจะคุยอยู่
อืม
วิ่งไหว
หาควายจีหลอกกับพี่น้องไว้บ้านนี้
บัดจะเอา บัดจะเอาแท้ๆบัดโคจิรอบ่เห็นเนาะ
ยึดไปก่อน
ป้าแม่ป้า
ยึดไปก่อน
ไปไปหาเลาะหาโคจิรอก่อนบัดนี้พี่น้อง
พี่น้อง เห็นแล้วควายจีหลอกหนึ่งควาย
เออ แล้วก็นี่
เอาลูกน้องเดือน
แล้วก็นี่ควายหนึง
สองควายพี่น้องสิแข่งกันพี่น้องเอ้ย ก็มาคุดใกล้ๆเที่ยงปลามวยนี่แหละเฮาก็หาปลามวยไปตะกล้องให้พี่น้อง
มา
เพิ่นกำลังมา
ให้เริ่มหาหูก่อนได้บ่เนี่ย
บ่าวบุญเพ่งอย่าโกงพี่น้องพยายามหาหู้ก่อน
ว่า
อย่าโกงเด้อเจ้าเด้อ ปลามวยไปตะกล้องให้น้อง
เออ
มาพี่ว่าสั่นไปตามไปจากมา
ไปแต่ก่อน อืมควายจิหล่อมันแม่นบ่ควายจิหล่อของข่อยนี่เพื่อจะหาหูเห็นนี่กัน
แม่น เอาหาหู้ก่อนหาหู้ก่อนจังแข่งกัน
มันก็แพ้เปรียบกันเลย เออ หาหูก่อนแล้วจังแข่งกันเนาะ
เออ
มันจังเออมันจังมั่นใจแน่ว่าจะได้ควายจะได้บ่ควายหาหูก่อนแม่นบ่
เออ
หาหูก่อนเนาะมันทันได้เห็นได้ของก่อนหูมัน
เห็นแล้ว
ยัง
โอ้ยแข่งโกงพี่น้องเริ่มแข่งพี่น้อง
ไม่ใช่วะ เดี๋ยว นับนับก่อน เดี๋ยวเด้อ
หนึ่งสองสาม
บังเรียนเลยพี่
แล้วค่ะหักไม่บาทนะ ใช่วะ ผู้เสีย
ทั้งแล้วพี่น้อง ทั้งแล้ว
เอาโกย ของข่อยคือ บ่จะโกงข่อยบ่จัก
เอ้า
ฮันเด้หาหูมันค่ะ
แม่นบ่
เออ
เอา ของข่อยคือเลิกแค่สบาย
โอ้ย บ่าวบุญเพ่งแพ้พี่น้องดีดหูพี่น้อง
เดี๋ยวให้ตั้งรักก่อนกว่า
เดี๋ยว
ให้ตั้งรัก
คุดคุด
ว่าให้
อ้าวแล้วอยู่ซื่อ
เอาล่ะ
สนะเลยพี่น้องเลย
เจ็บแสบเห็ดกูเจ็บแสบ
กะเดียวว่าอีสังคนเดียวว่าอีสัง
แข่งกันคุณจิโร่
แม่บุ้ยเอาเพน
ออกลูกออก เฮ็ดจะใส่ลูก
เอาเพนไงอ่ะ
อืม
โอ้ยเพิ่นเบิ่งตัวเพิ่นเลือกให้หมู่แต่พอเด้อคุณจังพี่อันนะจังจังจัง ชนะบ่เห็นสับหูบ่นี่ พี่
จะเขี่ยออกเลยโอ้ยจะคอแตกเสียขี้มันเลย
ได้แล้วพี่น้อง พอดีอันเสียขี่เลยนะ ป้ามันนี่พี่น้องไปเบิ่งตัวใหม่ เอาอีกบ่ ให้แก้มืออีกบ่
เขาก็เห็นดูแถวนี้
เดี๋ยวพอคุดติให้ขอแก้มือหน่อยติ เราจะมาแก้มืออีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอาคืนให้ได้ตับตับตับโล
น่าปะ
ว้าย
พี่น้องเลยสาดินสตากล้อง ขอโทษขออภัยหลายๆนะมาบ่าวบุญเพ่งเห็นแล้วนี่
แม่ยืดตัวนี้
เสียงผากห้องตึมตึม
พี่พี่
เปลี่ยนเสียมกันก็เป็นหยัง
บอกแล้วเสียมไปเสียมมัน
เฮียบฉันและแห่งคุณม่วน
เสียเอาจริงเอาจังได้บัดนี้พี่น้อง
เริ่มพี่น้องหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว หัว เที่ยก่อนแม่เว้ยเมื่อกี้นี่ซับหักไหม
สามเลยไร
เอ้า
หนึ่งสองสาม เอา ไอ้ห่าเป็นหูผัว
แม่ ได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้วตอนนี้ได้เปรียบแล้ว ได้เปรียบแล้ว ตอนนี้เขาได้เปรียบแล้ว นี่เขาได้เปรียบแล้ว ยัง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 อยู่หมุน
ป้าผัวแค่ผัวก็มากระดอกกระดิ่งอะไร
นี่เซตกู นี่
<laughs>
นี่
ได้คือกันพี่น้อง
บอ
เนี่ย
บอบ่เกี่ยวผมมีการโกง
เดี๋ยว บ่ห้าห้าหูหายห้าตัวใหญ่กู
มึงดู ดูมึงดูถ่ายผู้ชม
บ่พี่น้อง
มึงดู เบิ่งเอาเนาะ
ดีดดีดหัว
เออ
ดีดหูทางเดือน
บ่แม่
แล้วสิลง
แทนมานี่
พี่น้อง
ดีๆหรือสิอัน หรือสิ
เฮา เฮาหาหูหายนะพี่น้องแพ้ก็เห็น
หาหูให้ก็แม่โยมเป็นกดตัวใดก็หาหู
บ่หาหูหายบ่ อ้าวตัวนั้นก็หาหูไปหาหูมันก็ค่อยชนะ
อืมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือการโกงชัดๆบ่
เออนี่คือการโกง
ฮอดพี่น้องเลย พี่น้องเอ้ย
ครับกู
ขนาดเงินก็ยัง
มานะเอาเลย มันบ่แล้วได้พี่น้องมาถาเบิ่งอยู่
หยุด
ฮะ
บ่
เอาเลย โกงพี่น้อง เพิ่นบิดเฮา เอาแล้ว
เอาไหมเอาไหมหาหูไปหาหูมัน
บ่นะ
เอาไหม
คนขี้โกง มันก็บ่ม่วนแล้วเนี่ย เฮาชนะเพิ่นบ่ได้ดี
<laughs> บ่ยอม แล้วก็บ่ขุดอีก
เออบ่พูดอ้าว คนขี้โกงพี่น้องเอ้ย
บอกกูกับไปตากล้องสิแบบนี้ พอจะพูดต่อ
เจ็บเจ็บหูพี่ถือโกงพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ว่าบ่ขุด บ่ขุดเงาะยางลงห้วยไวไวไวพวกปลดเกิบป้าโล
เดี๋ยวนี้ฮะเอาจีหลอก
โอ๊ยปลากันปลาตีนอันนี้เลยพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ฮะเอาจีหลอกป้าปุ๋ย
ใส่
เอาไปคุดจีหลอก
ตัวจีหล่อพี่น้องเลย
แต่จักโตเลย
ละลายเติบไปได้ เอ้า
ได้เก่า
จีหล่อเข้าไป
ถือโกงซ้ อาจิโร่ก็แถวบริเวณซ่านหวยเฮานี่แหละเนาะ
แม่น แต่รอบๆเที่ยงนี่แหละ
อืม
แต่รอบๆเที่ยงปลามวย
มันแบบ ธรรมศาสตร์มันแบบ อุดมสมบูรณ์นะจ๊ะ ของบ่ว่าสิเป็นของใต้ดิน ของอยู่ ชั้นสูงก็มีบ่ว่าสิเป็นไข่มดแดงแล้วก็อิหยังอีกเนาะแถวนี้บริเวณแถวนี้ หลายมันจ้ะ
ลูกโอตะชูไหน
เออ แมงโอดแมงหยังก็มีพี่น้อง
เดี๋ยวเขาจะไปถ่ายอันมือได้บ้างเขาจะไปถ่ายคลิปยิงแมงโอให้พี่น้องเบิ่ง
แมงไม้
ให้มันกระโอดนะเฮ้ย
อืม
ได้เลยพี่น้อง
เพิ่นโกงเฮาเนาะพี่น้อง ไผที่อยากให้ไผที่อยากถาไผที่อยากเบิ่งอันบอลเพ่งอันดีดหูซับไว้หน้าก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องคอมเมนต์มาหลายๆเด้อพี่น้อง
คลิปหน้าจะไม่เห็นแกล้งกันอีก
เออคลิปหน้าสิมาให้อันเฮ็ดอีกใหม่เนาะคันว่าพี่น้องอยากเห็นแบบบุญเพ่งดีดหูเนาะบอลเพ่งก็อยากดีดแห้งอีกเดียวนี่พี่น้องเพิ่นหักบิดเฮาพี่น้องเพิ่นหัก ว่าง่ายๆคือ คนแบบโกงว่าซะ เบิ่งหน้าคนโกงพี่น้อง
เฮาบ่ได้โกงนะพี่น้องเอ้ยหาหูเฮาหาหายังสิบ่ว่าเฮาโกงนะพี่น้อง
ก็โกงแหละ
โคตรโพ
โกงชัดๆ
อะไรมันคือเกี่ยวงูไปงูมาล่ะ อย่าลงไปใกล้หวยเลยลูกมาแม่ น้องเดือนน้องแคนมาแม่ลูก น้องเดือนสิคุดจิโร่ เอ้ยเอ้ย นี่พี่น้อง
ไหนรู้
เจ้าหน้าที่เลย สิบสอง
นี่เขาก็สิได้ล่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้พ่ออันนั้นแล้วบ่ให้พี่น้องเบิ่งดู โอ้ยของเบาแหวงแหวง
คุดยังบ่เทิงหักก็รอคุดมาพี่น้อง
นี่
เอาปอลง
โอ้ยสิบ่อยากเห็นไปได้ก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ปอลง
อันนี้พี่น้อง อันนี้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  นี่เนาะ กิโลก็ประมาณนี้แหละพี่น้องตำปน
เฮาก็สิคุดต่อไปอีกพี่น้องเลย
เออแล้วก็ยังสิขุดต่ออีกแล้วเนาะเพราะว่า
แต่ว่าคลิปนี้ก็ขอลาเด้อพี่น้องไม่ได้กลับมาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องน้องเดือนเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเนาะ
น่าจะมืดมืดเลย
ขอพระคุณล่วงหน้าฮะ
น่าจะมืดมืด
เมื่อบอกเอามานั่น
ถ้าสิถ่ายพี่น้องเบิ่งยาวๆก็มันสิคลิปมันสิยาวเนาะ
แม่
แบบนี้ก็ถือว่ายาวเลยเนาะ
ใครเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยพี่น้องขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะ
ใครที่เบิ่งคลิปนี้จนจบก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ
โดย